เช้าวันที่สดใส กลุ่มนักท่องเที่ยวสี่คน ได้แก่ องอาจ นวมินทร์ น้ำหวาน และลูกเกด เดินทางมาถึงปากทางเข้าป่าลึก พวกเขาตั้งตารอการผจญภัยครั้งนี้ด้วยความตื่นเต้นและความท้าทาย ข้างหน้าของพวกเขาที่ยืนอยู่คือ กล้าหรือพรานกล้า ชายหนุ่มหน้าคมอายุประมาณสามสิบปีผู้มีความเชี่ยวชาญในการนำทางป่าด้วยประสบการณ์ที่สะสมมานับไม่ถ้วน กล้าเคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาก่อน แต่ได้ลาออกจากราชการ เพราะไม่ชอบระบบราชการที่ล่าช้าและไม่ยุติธรรม เขาผันตัวมาเป็นพรานนำทาง เพื่อจะได้มีอิสระและได้อยู่กับป่า ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารัก อีกทั้งกล้ายังเป็นคนที่มีความรู้เรื่องคาถาอาคมเพราะเคยบวชเรียนกับพระเกจิชื่อดังตั้งแต่วัยเยาว์ นั่นทำให้เขามีความสามารถพิเศษในด้านการสื่อสาร และรับรู้พลังที่มองไม่เห็นในธรรมชาติ ลุงดำหัวเราะเบาๆขณะที่มองไปที่กล้า พวกคุณคุณรู้ไหมว่า พรานกล้าไม่ใช่แค่พรานธรรมดาเท่านั้น เขาเป็นทั้งคนที่รู้จักป่าเป็นอย่างดี และยังมีวิชาอาคมคุ้มครองตัวเองและลูกทัวร์อีกด้วย จริงเหรอครับพี่กล้า พี่รู้วิชาอาคมด้วยเหรอครับ องอาจรีบถาม กล้ายิ้มเล็กน้อย พอรู้บ้างนิดหน่อยครับ ตอนที่ผมยังเด็กเคยบวชเรียนอยู่หลายปี ทำให้ได้มีวิชาป้องกันตัวมานิดหน่อย ถ้าอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับแบบนี้ ผมคิดว่ามันช่วยได้มาก ขณะที่ทุกคนฟังกล้าพูดพวกเขารู้สึกถึงความมั่นใจและความสงบในน้ำเสียงของเขา การที่กล้าไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญเรื่องเส้นทางในป่า แต่ยังมีความสามารถด้านคาถาอาคม และความรู้เรื่องสิ่งลี้ลับในป่า ทำให้ทุกคนยิ่งรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ก่อนที่จะเข้าไปในป่าลึก กล้าได้แนะนำวิธีการเดินทาง และข้อควรระวัง เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยที่สุดพวกคุณทุกคนฟังไว้ให้ดีนะครับ เมื่อเราเข้าไปในป่า เราควรมีความเคารพในวิถีแห่งป่า ในป่ามีทั้งสัตว์ป่าและสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอยู่ เราต้องเดินเป็นแถว อย่าแยกตัวออกจากกลุ่ม และอย่าส่งเสียงดัง จะได้ไม่เป็นการรบกวนสิ่งที่อยู่ในป่าครับ พี่กล้าคะ ถ้าพี่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ พี่คงรู้จักป่าแห่งนี้ดีมากเลยใช่ไหมคะ ก็พอรู้บ้างครับ แต่ป่าก็เหมือนคนเรา มันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เราต้องสังเกตและเข้าใจทุกครั้งที่เดินทางครับ ขณะที่พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าลึก กล้าสัมผัสได้ถึงสายตาที่คอยเฝ้ามองพวกเขาอยู่ในความเงียบ เขาใช้สัญชาตญาณและความสามารถในการรับรู้พลังลี้ลับที่ได้จากการบวชเรียนเพื่อตรวจสอบสิ่งรอบตัว ลุงดำ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆนี่ กล้ากระซิบกับลุงดำ แกยังสัมผัสได้ถึงพลังของป่าเหมือนเดิมสินะกล้า วิชาอาคมที่ได้มาตั้งแต่เด็กๆ ช่วยแกได้มากจริงๆนะ ลุงเข้าใจแล้ว ลุงจะระวังให้มากขึ้น หลังจากเดินทางมาได้สักระยะ พวกเขาก็มาถึงจุดพักแรมที่กล้าเลือกไว้ใกล้ลำธาร ทุกคนช่วยกันกางเต็นท์และเตรียมสถานที่สำหรับพักผ่อนในคืนแรก เมื่อแสงแดดค่อยๆลาลับ และฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม กลุ่มนักเดินทางทั้งสี่คน กำลังสนุกสนานกับบรรยากาศการตั้งแคมป์รอบกองไฟ ที่ลุงดำและกล้าจุดไว้ เสียงแมลงกลางคืนและเสียงนกในป่าดังไปทั่ว บรรยากาศเงียบสงบจนทุกคนสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย ฟังเสียงพวกนี้แล้วเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในป่าที่ลึกลับมากจริงๆ องอาจพูด ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศแบบนี้แหละที่เราตามหา ฟังดูสงบ แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวนิดๆนะคะ น้ำหวานเสริม ฟังดูเงียบสงบก็จริง แต่ที่นี่คือป่าลึกที่ไม่ใช่ใครก็จะเข้ามาได้ง่ายๆ เราต้องรู้จักเคารพทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ ลุงดำรีบพูด อย่างที่พี่กล้าพูดสินะครับ ว่าป่านี้มีชีวิตของมันเอง ใช่ครับ ทุกคนจำไว้นะว่า ในป่าลึกแห่งนี้ ไม่มีอะไรเป็นไปตามกฎของคน เราอยู่ในอาณาเขตของธรรมชาติ และสิ่งที่มองไม่เห็น กล้ารู้สึกถึงบางสิ่งที่เฝ้ามองพวกเขาอยู่ ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกัน กล้าเริ่มรู้สึกถึงสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างในบรรยากาศ แต่ไม่ใช่แค่ความเงียบสงบของป่า แต่เป็นความรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากที่มืดด้านนอกแคมป์ กล้ากวาดสายตามองไปรอบๆ ทุกคนเงียบหน่อยนะครับ ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างใกล้ๆแถวนี้ อะไรหรือคะพี่กล้า มีสัตว์หรือเปล่า ลูกเกดกระซิบ ผมไม่แน่ใจ แต่มันอาจจะไม่แค่สัตว์ป่าธรรมดา บางครั้งสิ่งที่เฝ้าดูเราอาจไม่ได้มาเพียงแค่ผ่านมา บรรยากาศเริ่มเงียบลงทุกคนหันมามองกล้าด้วยความกังวล ลุงดำเริ่มตระหนักถึงความตึงเครียดในตัวกล้า และยืนขึ้นมาช่วยกล้าดูแลรอบๆบริเวณแคมป์ ขณะที่กล้าเริ่มจุดธูปและเริ่มทำพิธีร่ายมนต์เพื่อคุ้มครองพื้นที่เขาพึมพำคำสวดเบาๆการทำพิธีนี้ไม่ได้เป็นแค่การป้องกันสิ่งชั่วร้ายแต่ยังเป็นการขออนุญาตเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเขาในคืนนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องป่าแห่งนี้โปรดคุ้มครองพวกเรา อย่าให้สิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาใกล้ กล้าพึมพำ พี่กล้าดูจริงจังมากเลยทำไมเขาต้องร่ายมนต์ด้วยนวมินทร์กระซิบกับองอาจ อาจจะเป็นเพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าเราอาจอยู่ในอาณาเขตของอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จักก็ได้ องอาจตอบนวมินทร์ ทันทีที่กล้าทำพิธีเสร็จบรรยากาศรอบๆแคมป์กลับมาเงียบสนิท จนได้ยินเพียงเสียงแมลงและลมพัด ทุกคนเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างแต่กล้ายังคงระแวดระวังขณะที่เขาสังเกตเห็นเงาลางๆเคลื่อนไหวไปมาในความมืด ลุงดำลุงดำเห็นเงาตรงนั้นไหมเหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ เห็นแล้วแกคิดว่ามันเป็นตัวอะไร ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา เพื่อความปลอดภัยกล้าตัดสินใจพาทุกคนขึ้นไปบนห้างไม้ที่พวกเขาเตรียมไว้ในกรณีฉุกเฉิน ห้างจะช่วยให้พวกเขาปลอดภัยจากสัตว์ป่าหรือสิ่งที่อาจแฝงตัวอยู่ในความมืด ทุกคนเก็บของที่จำเป็นและตามผมมาผมจะพาอยู่บนห้างเพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือคะพี่ก้าทำไมเราต้องขึ้นไปบนห้างน้ำหวานเสียงสั่น ไม่ต้องตกใจครับ ผมแค่รู้สึกว่าการอยู่ข้างบนจะช่วยให้เราปลอดภัยและมองเห็นสิ่งรอบตัวได้ดีกว่า ทุกคนรีบเก็บของและเดินตามกล้าไปยังห้างไม้ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแคมป์ กล้าและลุงดำช่วยกันพาทุกคนปีนขึ้นไปทีละคนจนทุกคนปลอดภัยอยู่บนห้าง เมื่อทุกคนขึ้นมาบนห้างบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบ แต่ในความสงบนี้ทุกคนกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดด้านล่าง การอยู่บนห้างทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยขึ้นแต่มันก็ดูน่าขนลุกเช่นกัน เมื่อพวกเขามองลงไปยังป่าด้านล่าง บนนี้สูงมากเลยค่ะ แต่รู้สึกปลอดภัยกว่าข้างล่างจริงๆ จริงครับ แต่บรรยากาศมันน่ากลัวนิดๆนะ ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างคอยจ้องมองเราจากด้านล่าง นวมินทร์และลูกเกดพูด ทุกคนเงียบไว้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆอย่าเพิ่งส่งเสียง มันอาจเป็นเพียงแค่ความรู้สึก แต่เพื่อความปลอดภัย พวกเราจะเฝ้าระวังไว้ก่อน กล้าสั่งทุกคน เสียงกรอบแกรบจากต้นไม้ และเสียงฝีเท้าของบางสิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนหันมามองหน้ากันด้วยความกังวล และพยายามข่มตานอนบนห้าง ขณะที่กล้าและลุงดำสลับกันเฝ้ายาม กล้าสั่งให้อิสรี พี่เด็กน้อยที่ติดตามเขามา คอยลาดตระเวนรอบห้างอย่างเงียบๆ คืนนี้ช่วยเฝ้ารอบๆด้วยนะ ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบมาบอกพี่ทันที กล้าพูดกับอิสรีเบาๆ ได้ค่ะพี่กล้า หนูจะอยู่รอบๆ ไม่ให้สิ่งใดเข้ามารบกวนค่ะ ขณะที่ทุกคนพยายามข่มตาหลับ กล้ายังจับตามองอยู่รอบๆ และสังเกตเห็นเงามืดเคลื่อนไหวไปมาอยู่รอบๆห้าง ราวกับว่ามันกำลังสังเกตการพวกเขาอยู่ พี่กล้า มีเงาอยู่ข้างล่าง ผมเห็นว่ามันขยับไปมาอยู่รอบๆห้างของเรา องอาจเสียงสั่น ใจเย็นๆองอาจ มันอาจจะเป็นแค่เงาของต้นไม้ หรือสัตว์บางอย่าง ถ้าเราไม่ทำเสียงดัง พวกมันก็จะถอยไปเอง กล้าหยิบเครื่องรางที่พกติดตัวออกมา บีบมือแน่นเพื่อเสริมพลัง และป้องกันพวกเขา พร้อมทางเฝ้ามองไปที่เงามืดนั้นอย่างระวังตลอดทั้งคืน ทุกคนเฝ้าระวัง และค่อยๆผ่อนคลาย เมื่อเวลาล่วงไปจนถึงใกล้รุ่งสาง แสงแดดของดวงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านยอดไม้ลงมา บรรยากาศรอบตัวเริ่มผ่อนคลายขึ้น ความรู้สึกกดดันที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เริ่มจางหายไป ในที่สุดก็เช้าแล้ว น้ำหวานรู้สึกเหมือนผ่านอะไรที่น่ากลัวมาเลยนะคะ คืนนี้มันเงียบจนน่ากลัว เหมือนมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆเราตลอดเลยนะน้ำหวาน ลูกเกดพูด ทุกคนทำได้ดีมากครับ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การผจญภัย แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ พวกเราจะต้องระวังตัวให้ดีในทุกๆคืนต่อจากนี้ กล้าให้กำลังใจ เมื่อแสงแรกของวันใหม่ทอผ่านต้นไม้ ทุกคนจึงโล่งใจและลงจากห้าง พร้อมกับเตรียมตัวเดินทางต่อไปในป่าลึกแห่งนี้